นี่เหรอ คนที่จะทิ้งวง ทิ้งองค์กรค่ะ มื้อนี้นะคะ สาวบัวแบ้ก็มีเรื่องราวข่าวสารในแวดวงการหมอลำมาอัปเดตเหมือนเคย เป็นเรื่องราวของแพรวพราวแสงทองค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ แพรวพราวแสงทองเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว พูดถึงเรื่องวงหมอลำของแพรวพราวแสงทอง นั่นก็คือวงหมอลำแพรวพราวแสงทองที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละก่อนหน้านี้นะคะ มันมีข่าวหลายกระแสหลายประเด็น หลายดราม่าที่โยงมาหาแพรวพราว บอกว่าแพรวพราวเนี่ยจะไม่ทำวงต่อแล้ว แพรวพราวจะยุบวง แล้วก็จะไปเปิดแค่วง The เอส พี Band เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งวงนี้นะคะเป็นวงต้นกำเนิดที่ทำให้คนรู้จักศิลปินที่ชื่อแพรวพราวแสงทอง วงนี้เป็นวงที่แพรวพราวแสงทองก่อตั้งมากับแม่เทพ ตั้งแต่สมัยแม่เทพยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งแพรวพราวนะคะโลดเล่นในวงการหมอลำมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี เข้าไปร้องเพลงตามวงหมอลำต่างๆ โดยมีแม่เทพเป็นคนผลักดันให้กับแพรวพราว และมีคุณครูในวงการสอนแพรวพราวรำสอนแพรวพราวร้องเพลง แต่มาปัจจุบันนี้นะคะ มันก็มีหลายๆคน หลายๆกระแสเข้ามาบอกว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยจะยุบวงหมอลำ แพรวพราวแต่งงานใหม่กับซันวงศธร จะไม่ทำวงหมอลำต่อแล้ว แพรวพราวจะไปทำแค่ The เอส พี Band นั่นก็คือวงสองที่เพิ่งตั้งขึ้นมา เป็นวงคล้ายๆสตริงลูกทุ่ง เป็นวงอ่ามินิ คอยรับงานตามสถานที่ต่างๆ ตามสถานบันเทิง แพรวพราวบอกแล้วว่าจะทิ้งวงนี้ไปได้ยังไง ในเมื่อวงนี้มันเหมือนเป็นชีวิตเป็นลมหายใจของแพรวพราวแสงทอง เป็นวงที่แพรวพราวตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมา เป็นวงที่แพรวพราวสร้างมากับมือกับแม่เทพ โดยมีเพื่อนคนสนิทอย่างนิลุย เป็นคนที่ร่วมกันสู้ร่วมกันฝ่าฟันมาน้ำกัน ก่อนหน้านี้แพรวพราวแสงทองก็เคยเปลี่ยนชื่อวงมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็จะมาจบที่วงแพรวพราวแสงทอง ซึ่งเป็นชื่อเอกลักษณ์ของแพรวพราวแสงทอง แต่ชื่อจริงๆของแพรวพราวแสงทองนั่นก็คือพัฒนันทศรักษา แต่ชื่อในวงการที่ทุกคนรู้จักแพรวพราวแสงทองนั่นก็คือแพรวพราวแสงทองนั่นแหละพี่น้อง แพรวพราวนะคะ เพื่อนก็ได้บอกกับ เอฟ ซี แฟนคลับไว้แบบนี้ค่ะ มื้อนี้แพรวพราวจะเดินทางกลับไปที่ยโสธร ไปเตรียมงานไปเตรียมวง ไปดูน้องๆซ้อมเนาะพี่น้องเนาะ แพรวพราวก็ได้โพสต์ข้อความนี้ไว้บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของแพรวพราวแสงทอง พัฒนันทศรักษา มีใจความว่า วันนี้จะกลับยโสธรนะคะ ใครบอกไม่สนใจวง หนูทำวงมากี่ปีแล้ว มีทุกวันนี้เพราะคำว่าหมอลำซิ่ง หนูยังยืนหยัดสร้างผลงานต่อไปค่ะ ลงทุนหลายคือเก่า นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าทุกอย่างลงตัว เดี๋ยวเปิดให้ชมแสงสีเสียงนะคะ แพรวพราวก็แคปนะคะ แพรวพราวได้จัดตั้ง รูปแบบโฉมเวทีใหม่ จอ แอล อี ดี ใหม่ ซื้อเครื่องเสียง เปลี่ยนหลอดบีม พัดลมบีด หลอดไฟ พัดลมนะคะ ต่างๆนานานะคะ ลงทุนไปหลายแสนมาก โอนเงินให้อ่าอาจารย์นักดนตรี โอนเงินให้คนเฮ็ดอุปกรณ์ในวงเนี่ยเทื่อนึงเทื่อนึงอ่ะบ่แม่นหน่อยๆบาท แล้วคนที่บอกว่าแพรวพราวเนี่ยจะทิ้งวงเนี้ยไปอ่ะ คุณคิดผิด แพรวพราวไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งวงนี้ไปได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูหลักฐานที่แพรวพราวเนี่ยสั่งงานไปกับอาจารย์นักนักดนตรีเนาะพี่น้องเนาะ และแพรวพราวเนี่ยยังยืนหยัดที่จะสร้างผลงานต่อไป ลงทุนหลายคือเก่าค่ะพี่น้อง ใครที่ดูวงแพรวพราวแสงทองทุกคนไม่ต้องเสียดายตังค์ทุกคนจะได้รับคืนอย่างเต็มที่เนาะพี่น้อง เพราะก่อนที่เพิ่นสิออกมาแสดงให้เฮาเบิ่งเนี่ย เพิ่นก็ลงทุนมาหลายคือกันค่ะพี่น้อง อ่ะเบิ่งนี่นะ นี่นะคะก็เป็นยอดค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะที่ทางแพรวพราวแสงทองเนี่ยเพิ่นโอนให้กับอ่าคนดูแลเครื่องฟอกเครื่องไฟนะคะ อาจารย์นักดนตรีให้เพิ่นปรับบีดปรับบีนหลอดฟงหลอดไฟนะคะ ปรับเครื่องเสียงนะคะ ก็ซื้อเนี่ยซื้อตู้เครื่องเสียงบ่เพิ่มซื้อเบสซื้อบีนอีหยังของเพิ่นนะคะข้อยก็บ่รู้จักนะคะ ในวงการหมอลำนะคะ เพิ่นก็เอาออกมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนี่ยเครื่องฟอกเครื่องไฟจอ แอล อี ดี นะคะ เบิ่งโอนเงินนะคะ ยอดเงินน่ะบ่แม่นน้อยๆนะคะ หลักแสนขึ้นแต่ละรอบเนาะพี่น้องนะนี่นะคะ จอ แอล อี ดี นะคะ เป็นจอรูปโฉมใหม่ที่จะแสดงบนเวทีแพรวพราวแสงทอง ในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะเปิดฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยนะคะ พี่น้องก็เพื่อเป็นสลิปการโอนจ่ายเงินของแพรวพราวแสงทองที่คุยกับอ่าลูกน้องภายในวงเนาะเกี่ยวกับเรื่องการทำวงการจัดสรรหาสิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาในวง แล้วคนที่บอกว่าเพิ่นจะยุบวงหรือว่าไม่สนใจองค์กรอ่ะ คุณพูดได้ยังไง อืม คนอยู่นำบ่จม คนจมคือคนที่บ่อยู่นำพี่น้องก็คือ คนที่เพิ่นเป็นเจ้าของวงแท้ๆเนี่ย เพิ่นรู้ เพิ่นรู้ตัวดีว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่กำลังทำอะไรอยู่กำลังทำวงไปในทิศทางไปรูปแบบไหน แต่คนที่ไม่อยู่ใกล้ๆเนี่ยกลับวุ่นวาย เป็นประสาทเสียน่ะไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทั้งๆที่เพิ่นเนี่ยก็ดูแลวงเพิ่นอย่างดีนะคะ และเพิ่นก็ไม่คิดจะยุบวงนะคะ ทุกคนแพรวพราวแสงทองเนี่ยไม่ได้คิดจะยุบวงที่ทำวงสองเพิ่มเนี่ยก็คือเพื่อสำหรับคนที่เพิ่นเนี่ยงบบ่พอวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะการจ้างหมอลำวงใหญ่เนี่ยมันก็ต้องใช้งบถึงหลักแสน เพราะหมอลำหมู่เป็นหมอลำวงใหญ่และมีลูกๆทีมงานศิลปินในวงเนี่ยค่อนข้างหลายอ่ะสำหรับส่วนใดที่เพิ่นอยากจ้างวงวินิไปเล่นงานคอนเสิร์ต งานผับงานบาร์ งานแต่งงานบุญงานบวชเนี่ย เขาก็อาจจะจ้างวงมินิ The เอส พี Band จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ แพรวพราวเนี่ยไม่มีวันที่จะหยุดพัฒนาตัวเองบ่มีมื้อที่จะหยุดพัฒนาวง แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะต้องมีข่าวดราม่ามาตลอด มันก็ต้องมีกระแสข่าวออกมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องของแพรวพราวแสงทองว่าแพรวพราวสิยุบวงบอแพรวพราวสิตั้งวงใหม่เพราะอียุบวงเดิม หรือแพรวพราวไม่อยากทำวงแล้วจังซันจังซี่นะคะ แพรวพราวจะไปไหน แพรวพราวก็ยังยืนหยัดที่จะสู้อยู่บนเวทีหมอลำเหมือนเดิม เพราะวงนี้เนี่ยแพรวพราวก็บอกว่าจะทำไปตลอดอยู่แล้ว แต่ถ้าแพรวพราวเนี่ยเพิ่นอายุมากกว่านี้ เพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นก็คงไปอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้น้องๆเด็กรุ่นใหม่ภายในวงเนี่ยน้องๆได้มีโอกาสขึ้นมาโลดแล่นบนเวที เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังผลักดันศิลปินรุ่นใหม่ขึ้นมา ให้คนเป็นที่รู้จักของทุกคนแทน โดยการทำเพลงอ่าทำซิงเกิลต่างๆ ให้กับเด็กๆภายในวง ไม่ว่าจะเป็นน้องเพลงพิรดา น้องแอนบอกแล้วก็อัน หลายๆคนอ่ะฮอตซี่หรือแม้แต่เดเดหรือทุกคนน่ะต่างมีส่วนที่จะมาเติมเต็มวงแพรวพราวแสงทองทั้งนั้นนะคะ พี่น้องนั่นละเพิ่นก็บอกว่าถ้าสมมติอายุมากขึ้น อาจจะไม่ไหวกับการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตหรืออย่างไร แพรวพราวก็จะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่จะผลักดันทีมงานของแพรวพราวแสงทองเนี่ยให้ไปให้ไกลที่สุดนะคะ และวงหมอลำนี้เนี่ยไม่มีทางดับศูนย์เพราะเป็นวงส่วนหนึ่งก็เป็นความทรงจำของแพรวพราวกับแม่เทพ ในวันที่ไม่มีอะไรเลย แต่ก็ยังมีวงนี้ให้ทุกคนได้ทำมาหากิน ให้ทุกคนได้มีอาชีพเลี้ยงดูครอบครัว แพรวพราวจะทิ้งลูกน้องทิ้งองค์กรไปได้อย่างไร นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่แพรวพราวออกมายืนยันนะคะว่า เพราะคำว่าหมอลำซิ่งเนี่ยอ่าทุกวันนี้เพราะคำว่าหมอลืมซิ่งที่ทำให้ยืนหยัดส่งผลงานต่อไป ลงทุนก็เยอะลงแรงก็เยอะจะให้ล่มสลายไปก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะมื้อนี้สาวโบแบกก็นำเรื่องราวดีๆ มาบอกสู่พี่น้องฟังนะคะ มีอะไรมาอัปเดตก็จะอัปเดตกันต่อไป วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ